สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูคนโสดนะคะ ธนูคนโสดจะเป็นยังไงบ้างเนาะ 4 เหรียญ 3 ไม้เท้าค่ะ Ace of Swords 6 ถ้วย เหมือนจะเป็นเรื่องการรอคนเก่า 10 ดาบนะคะ ที่ใจยังไม่ได้รับการเยียวยา ยังหายไม่ดีอะค่ะ แผลมันยังตกสะเก็ดอยู่นะคะ สำหรับหลายๆคน ยังยึดติดเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆ ยังคิดถึงเขา อยากคุย อยากเคลียร์ บางอย่างที่อยู่ในใจ อยากจะถามไถ่หรืออยากจะคุยเคลียร์ใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนเก่านะคะแต่รอเขาอยู่เหมือนเขาจะหันหลังให้เราด้วยซ้ำนะคะ บาดแผล ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาตัวเองนะ ถ้าปล่อยวางได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่า คือการจมอ่ะ มันเหมือนเราทำร้ายหัวใจตัวเองไป เรื่อยๆ ตั้งแต่วันนั้นที่เลิกลากันไปค่ะ หลังจากนั้นคือตัวเราจะเป็นความคิดและความรู้สึกของเราแหละ ที่มันยึดติดเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอะค่ะ มันยังทิ่มแทงแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะ โอเค เรามาดูเขาคนนั้นบ้างนะคะ เขาคนนั้นสถานการณ์เป็นยังไง Ace of Cups ค่ะ Page of Wands Temperance นะคะ เขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาเนาะ 8 เหรียญค่ะ เขามีการ move on มีคนที่คุยอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาสถานการณ์ของเขานั้นเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้สึก ต่างๆก็ตามหรือที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนาะ มีรักครั้งใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็มีการ move on เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่า มันจะดีกว่าถ้าคุณสามารถปล่อยวางกับคนคนนี้ได้เนาะ เพราะว่า ยิ่งเราคิด ยิ่งเรารู้สึกเนี่ย เหมือนเราเป็นการตอกย้ำแผลของเราเอง นั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่า แล้วเขายังห่วงใยเราอยู่บ้างไหมนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า The Sun ค่ะ 4 ดาบ 4 ไม้เท้า เขานิ่งมากๆเลยนะคะ 7 ดาบ เขาก็มีคิดถึงบ้าง มีส่องบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคิดถึงแบบไม่ให้รู้อะค่ะนะคะ แล้วเขาเหมือนเขาจะโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตอย่างเดียวเลยนะคะ 4 ไม้เท้า ปัจจุบันของเขา ความสัมพันธ์ปัจจุบัน คนที่คุยอยู่ณปัจจุบันนะคะ The Sun ที่เขาคือเหมือนเขาหลุดพ้น เขาอยากให้คุณน่ะ มีอิสรภาพเหมือนกัน เขาอยากให้คุณได้เริ่มต้นใหม่เหมือนที่เขาเริ่มต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า จะมีคนเข้ามาไหมคะ คนโสด 8 ดาบ 8 ถ้วย Magician ยังค่ะ ถึงมีเข้ามาเหมือนกับเราจะมีกำแพงกับคนคนนั้นพอสมควรนะ อีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยแหละนะคะ ถ้าโสดช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องการงานการเงินอะไรกันไปก่อนดีกว่า ดีที่สุดเนาะ ความรักอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ โอเค เรามาดูบ้างซิเผื่อคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ นอกจากว่า อยากให้คุณเริ่มใหม่ move on แล้วเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม 3 ดาบ เขาเข้าใจค่ะ เขาเข้าใจว่าหลายๆอย่างอ่ะ มันเป็นความเจ็บปวดที่ยังฝังใจ เขาเองก็รู้สึกผิด เขาเองก็รู้สึกแย่เหมือนกัน แต่เขาก็อยากให้คุณน่ะ move on นะคะ move on เดินไปข้างหน้าดีกว่า ดีกว่าหยุดรอเขานะ 10 เหรียญ เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีแหละ ในฉันมิตรภาพหรือในลักษณะความรู้สึกที่ผ่านมามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะนะคะ แต่ว่าเขามองแค่ว่าตรงนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ประมาณนั้น จะเป็นยังไงต่อไปคะคนโสด Strength ค่ะ King of Wands The Moon นะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องไปพยายามควบคุม หรือจัดการสถานการณ์ความรู้สึกอะไรมากไป ปล่อยมันไปเป็นไปตามธรรมชาติ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการซึมเศร้า เบื่อหน่าย หดหู่บ้างนะคะ พยายาม หาอะไรที่เรามีความสุขทำนะคะ 5 ดาบเกี่ยวกับคนที่จากไป 10 ไม้เท้าอึดอัด คุณจะต้องวางลงนะคะ สิ่งที่เราแบกไว้เกี่ยวกับคนเก่าเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างนะคะ ปล่อยวางแล้วคุณจะรู้สึกโล่งขึ้น จะรู้สึกดีขึ้น แต่รู้แหละว่ามันอาจจะไม่ง่าย ด้วยความที่ว่ามีไพ่เดอะมูนขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกที่มันเต็มไปด้วย อิโมชัน ความคิดถึง ความหดหู่ ความเสียใจ หรือบางคนมีเกี่ยวกับอาการซึมเศร้าเข้ามา เกี่ยวข้อง ประมาณนี้นะคะ รักษาใจตัวเองก่อนเนาะ อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ดูซิไพ่ความรักจะบอกอะไร Chemistry Retreat ค่ะ Keep an open mind นะคะ ให้คุณเปิดใจไว้เสมอเนาะ ระหว่างคุณกับเขาอะเคมีที่มันตรงกันอะมันตรงกันก็จริง มันยังคงมีอยู่ มันยังคงแข็งแกร่งในใจของคุณ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต่างคนต่างต้องเดินไปในทางของตัวเอง แล้วคุณก็อย่าปิดกั้นใจตัวเองนะคะ เปิดใจ อย่างน้อยเปิดใจวาง10ไม้เท้าที่คุณแบกเอาไว้เนี่ยค่ะ วางมันลงนะคะ แล้วคุณจะได้รู้สึกโล่งขึ้น บาดแผล ก็ จะได้รับการเยียวยาเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคนมีคู่นะคะ เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ Judgment นะคะ King of Swords 8 ดาบ 2 เหรียญ ไม่ค่อยไว้ใจคนรัก เหมือนมีอะไรบางอย่างที่สงสัยคลางแคลงใจเกี่ยวกับคนรัก แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ แต่อยู่ในช่วงของการลังเลนะคะ เพราะคุณก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์นี้นะคะ 10 เหรียญ การเติมเต็ม ความมั่นคง แล้วก็ความให้ความสำคัญมาอันดับแรกๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์เลย แต่มันมีบางอย่างที่คุณคลางแคลงใจ บางอย่างที่คุณสงสัย บางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ไม่ไว้ใจเกี่ยวกับคนรัก แต่เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ ฝั่งคนรักของคุณนั้นเป็นยังไง Hierophant ค่ะ King Knight of Wands นะคะ King of Pentacles 4 เหรียญ King of Cup โอเค มีแต่ไพ่บุคคลขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาจะ dealing กับ คนเยอะอาจจะเป็นเรื่องของงานด้วยแหละนะคะ เกี่ยวกับการงานด้วยอะไรด้วย 4 เหรียญ การยึดติด ความหึงหวง 9 ไม้เท้านะคะ 9 ดาบ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างคิดแต่ไม่แสดงออกแต่ไม่พูด สิ่งที่คุณเป็นก็คือคุณพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณพยายามที่จะ เหมือนกับว่าประคับประคองความสัมพันธ์ส่วนของเขาเนี่ย น่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจเหมือนกัน ต่างคนต่างมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ แต่ ยังไม่ได้พูดกันสักทีนะคะ สองดาบคือเขาเองก็อยากจะพูด หรือแสดงอะไรบางอย่างออกมานะ หรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตาม แต่เขายังชั่งใจอยู่นะคะ ต่างคนต่างชั่งใจทั้งคุณทั้งเขาเลยอะ มันฟีลลิ่งเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Hermit ค่ะ 3เหรียญ ไพ่เดท ไม่ค่อยได้เติมเต็มกันหรอ ฝั่งของคุณก็ค่อนข้างที่จะเติมเต็ม คือให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับ relationship นี้นะ แต่ทำไมในใจของเขามันดูเหงาเหงายังไงไม่รู้ว่าบวกกับไพ่เดทอีกนะคะ แล้วก็มี9เหรียญ มันคืออะไรที่มันขาดไป เขาอยากจะคุย เขาอยากจะใช้เวลากับคุณให้มากขึ้นน่ะ หรือไม่มันก็มีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Temperance นะคะ 6ถ้วย The Fool ค่ะ The Moon 6 ไม้เท้า อ่ะ สถานการณ์คล้ายกันระหว่างคุณกับเขา แต่ในส่วนของความรู้สึกนั้นต่างกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ฝั่งของเขาคือ รู้สึกขาด รู้สึกไม่ได้รับการเติมเต็ม มีเรื่องราวของการยึดติดหรือความคิดอะไรบางอย่างที่ไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกไป งอนเงียบ เขาเรียกงอนเงียบนะคะ งอนแบบเงียบๆ ให้ทายใจเอาเอง ส่วนฝั่งของคุณ คุณพยายามเติมเต็มนะ 6ถ้วย ถ้ามีเรื่องอะไรจะเป็นฝ่ายคุณที่ง้อก่อน แต่คือคุณจะเป็นเดอะฟูลไง คุณจะให้อิสรภาพของเขา คุณจะให้พื้นที่ของเขานะคะ แต่เขาจะรู้สึกว่า เขาอาจจะมองว่าการให้พื้นที่ของคุณน่ะ ที่คุณให้เขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบรักฉันน้อยลงหรือเปล่า หรือไม่สนใจฉัน อะไรทำนองนี้ค่ะ มันเป็นอาการนอยๆนะคะ อาการนอยๆของเขาเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไพ่มันก็สลับกันได้ อาจจะเป็นยังไงต่อไปคะ สำหรับคนมีคู่ชาวธนู 2ดาบ 7เหรียญ อยู่ที่ว่าใครจะลุกขึ้นมาคุยก่อน พูดก่อน ตัดสินใจก่อนนะคะ นิ่ง 7 ต่างคนต่างคิดอะเอาจริงๆ ถ้าไม่พูดนะคะ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างมโนไปเอง หรือดีไม่ดีอาจจะไม่ได้พูดด้วยซ้ำ ต่างคนต่างดูสถานการณ์ทั้งคู่ ทั้งคุณทั้งเขา ทั้งที่ใจก็ยังรักแหละ แต่ว่า ไม่พูดกัน ไม่ใช้ใจสื่อสารกัน แต่ใช้ความนิ่ง ใช้ความที่แบบทดลองใจ ใช้ความที่แบบ เธอน่าจะรู้นะว่าฉันคิดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกับว่าเรียกร้องความสนใจในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็ต่างคนต่างคิด ไปในคนละทางนะคะ จะมีความมโนเพิ่มเข้ามาด้วย ไพ่ความรักค่ะ Retreat นะคะ Getting to know each other romantic feeling ค่ะ ต้องเติมแล้วไหมอะเติมความหวานหน่อย เติมโรแมนติกเข้าไปหน่อย อย่างที่บอกว่าฝั่งเขามันขาดนะคะ เราจะไม่ต้องรอเรื่องของ อีโก้หรือทิฐิหรืออะไรก็ได้ แค่ส่งคำหวานๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้อะไรดูดีขึ้นมาแล้วนะคะ ยอมกันสักคนหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในฝั่งของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นยังไง Ace of Pentacles The Sun สองไม้เท้าค่ะ King of Wands แล้วก็ Justice ต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นลักษณะของมีตัวเลือกนะ มี2คนนะคะ Ace of Pentacles มีบางคนที่เข้ามานะคะ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆ ทำให้คุณรู้สึก ก็รู้สึกดีกับคนคนนั้น คนใหม่ที่เข้ามานะคะ The Sun <coughs> คืออะไรใหม่ๆที่มันเข้ามา ชาวธาตุไฟเองก็เด่นเหมือนกัน หรือชาวธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนู มังกรพฤษภหรือกัน เนาะ โอเค มันเป็นจุดที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคน ต่อไปค่ะ เรามาดูคนที่เด่นเลยนะคะ คนคุยเด่นๆของคุณ สถานการณ์เขาเป็นยังไง Page of Pentacles Hermit ค่ะ 10ถ้วย 5ถ้วย Ace of Swords เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากเติมเต็มความสัมพันธ์นะคะ เขาอยาก commitment กับคุณนั่นแหละ Hermit เขาเหงา เขาไม่อยากจะเหงาอีกแล้ว 5ถ้วย เขาไม่อยากที่จะต้องผิดหวังหรือเสียใจกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะเลือกที่จะพูดอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เพื่อให้คุณชัดเจนตรงนี้ ว่าคุณจะเลือกเขาหรือคุณจะเลือกใคร คนใหม่นะ มีคนนี้แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา ต่อไปค่ะ จะเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อไปคะ Magician ยังเลือกใครไม่ได้ อยากรักพี่เสียดายน้องเนี่ย รักพี่เสียดายน้อง คนใหม่เข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหวนะคะ รักพี่เสียดายน้อง เลือกใครไม่ได้ เจ็ดดาบ ยังเลือกใครไม่ได้ จริงๆ ยังชัดเจนไม่ได้เลย ให้ความรักค่ะ ถ้ามองหาเรื่องของการแต่งงาน หรือความสัมพันธ์ที่ จะพัฒนาได้อะนะคะ จะต้อง make the effort กับใครสักคนนะ แค่คนเดียวนะคะ ต้องมั่นคงกับความรู้สึกมากกว่านี้ เพราะหนึ่งในเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งแหละที่โอเคมากๆ ที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปได้นะคะ หรือเลื่อนเลเวลมาคบกันในอนาคตได้มีคนเดียวค่ะ น่าจะเป็นคนที่คุยมาก่อนหน้านี้แหละ ที่ไม่ใช่คนใหม่เนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นตัวคุณเองแล้วแหละที่จะตัดสินใจนะคะ โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ